สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานที่ที่อาจจะเรียกได้ว่าลึกลับและน่าพิศวงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ Area 51 ครับผม ที่นี่กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของทฤษฎีต่างๆ เยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีจากนอกโลกนะครับ ซึ่งมันก็จุดประกายความอยากรู้ของผู้คนมาโอ้โหหลายสิบปีแล้ว วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลต่างๆ ที่พอจะมีกันอยู่ ทั้งเรื่องประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์จริงๆนะครับ แล้วก็ตำนานที่รายล้อมที่นี่
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยแคะกันวันนี้นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Area 51 เป็นแค่ฐานทัพลับสุดยอดของสหรัฐ ที่มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีการทหารล้ำๆหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนอกโลก ซ่อนอยู่จริง ๆ อย่างที่แบบเรื่องเล่าเยอะแยะพยายามจะบอกเรากันแน่คะ
ครับ ในการพูดคุยกันวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเสนอหลักฐานแล้วก็มุมมองที่สนับสนุนว่า โดยแก่นแท้แล้ว Area 51 เนี่ยก็คือศูนย์ทดสอบและพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยต่อความมั่นคงของชาติครับ
ส่วนดิฉันนะคะก็จะพาไปดูอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ จะนำเสนอเหตุผลว่าทำไมไอ้ความเชื่อเรื่องเอเลี่ยน เรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมันถึงยังแรงอยู่ยังมีอิทธิพลสูงมาก แล้วก็จะตั้งคำถามด้วยค่ะว่าคำอธิบายทางการที่ออกมาเนี่ยมันพอหรือเปล่าคะ
ขอเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับ ย้อนไปที่จุดกำเนิดเลยประมาณปี 1955 นะครับ ช่วงนั้นสงครามเย็นกำลังเข้มข้นเลย CIA เนี่ยต้องการข้อมูลเกี่ยวกับโซเวียตมากๆ ก็เลยมีโครงการลับขึ้นมาชื่อ Aquatone เพื่อจะพัฒนาเครื่องบินสอดแนมสมรรถนะสูงก็คือ U2 ทีนี้ก็ต้องหาที่ทดสอบลับๆใช่ไหมครับ ก็เลยไปเลือกพื้นที่ห่างไกลในทะเลทรายเนวาดา ใกล้ๆทะเลสาบกลุ่มที่มันแห้งๆอะครับ ตรงนั้นอะเหมาะเลย เพราะมันลับตาคน รักษาความลับง่าย อันนี้ไม่ใช่เดาสุ่มนะครับ คือมันมีเอกสาร CIA ที่เขาเปิดเผยออกมาเมื่อปี 2013 ตามกฎหมาย FOIA นะครับ ยืนยันชัดเจนเลยว่ามีฐานทัพนี้อยู่จริง แล้วก็ภารกิจหลักคือทดสอบ U2 แล้วก็รุ่นต่อๆมาอย่าง A12 Oxcart ด้วย เอกสารยังบอกด้วยนะครับว่าชื่อ Area 51 เนี่ย มันมาจากการแบ่งช่องบนแผนที่เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรลึกลับเลย ส่วนชื่อที่เขาเรียกกันจริงๆ ข้างในก็คือ Homey Airport หรือไม่ก็กลุ่มเล็กครับ
อืมค่ะ เรื่องโครงการทหารเรื่องเครื่องบินสอดแนม อันนี้ชัดเจนค่ะไม่ได้เถียงตรงนั้นเลย แต่คำถามคือ แล้วทำไมเรื่องเอเลี่ยนมันถึงเข้ามาเกี่ยวแล้วกลายเป็นภาพจำหลักของ Area 51 ไปได้ล่ะคะ คือจุดเริ่มต้นของความไม่ค่อยไว้ใจรัฐบาลนะคะ มันมีมาตั้งแต่เรื่องที่รอสเวลล์แล้วที่นิวเม็กซิโกปี 1947 นู่นเลย ตอนนั้นกองทัพบอกเจอจานบินแท้ๆ แต่แป๊บเดียวก็เปลี่ยนบอกเป็นแค่บอลลูนตรวจอากาศ ซึ่งตอนหลังก็เพิ่งมาบอกว่าเป็นโปรเจกต์มอกูโครงการลับอีกเหมือนกัน คือการเอาเรื่องไม่น่าเชื่อมาปิดบังโครงการลับเนี่ยแหละค่ะ ที่มันสร้างความไม่ไว้ใจขึ้นมา แล้วมันก็ส่งผลมาถึงเรื่อง Area 51 ด้วย แต่ว่าตัวเร่งจริง ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ Area 51 กับเอเลี่ยนเนี่ย แทบจะเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้ว คือการออกมาของผู้ชายที่ชื่อบ๊อบลาซาในปี 1989 ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องบ๊อบลาซ่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ แต่ก่อนจะไปตรงนั้น ผมอยากชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่มันค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ระหว่างการทดสอบเครื่องบินลับๆ พวกนี้ กับรายงานการเจอ UFO ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากในช่วงทศวรรษ 1950 1960 ลองนึกภาพเครื่อง U2 นะครับ มันบินได้สูงมาก 6-7 หมื่นฟุต สูงกว่าเครื่องบินพาณิชย์ยุคนั้นแบบเทียบไม่ติดเลย แล้วรูปทรงมันก็เพรียวๆ ไม่เหมือนเครื่องบินทั่วไปใช่ไหมครับ พอโดนแสงอาทิตย์ที่ความสูงระดับนั้นน่ะ มันก็ง่ายมากที่จะถูกมองผิดเป็นวัตถุลึกลับ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่คิดไปเองนะครับ เพราะขนาดโปรเจกต์ Blue Book ที่กองทัพอากาศตั้งขึ้นมาสอบสวนเรื่อง UFO เองเนี่ยเขาก็สรุปว่ารายงาน UFO เกินครึ่งเลยในช่วงปลายยุค 50 ถึง 60 เนี่ย อธิบายได้ว่าเป็นการเห็นเครื่องบินทดสอบพวกนี้นี่แหละครับ แถมนะ CIA เองตอนหลังก็ยอมรับไกลๆว่าเขาใช้ประโยชน์จากข่าวลือเรื่อง UFO ด้วยซ้ำ คือจงใจไม่ปฏิเสธแรงๆนะครับ เพื่อใช้เป็นเหมือนเกราะกำบังปกปิดโครงการเครื่องบินลับสุดยอดจากโซเวียต แล้วก็จากสาธารณชนด้วย ก็ถือเป็นกลยุทธ์สงครามข้อมูลข่าวสารที่ก็เข้าใจได้ในยุคนั้นนะครับ
อืม ค่ะ เข้าใจเรื่องใช้ข่าวลือเป็นเกราะกำบังนะคะ แต่มันก็เหมือนดาบสองคมเนาะที่ทำให้คนไม่เชื่อใจกันยาวเลย ทีนี้กลับมาที่บ๊อบลาซาค่ะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ทีวีปี 1999 นะคะ อ้างว่าเป็นนักฟิสิกส์ เคยทำงานในศูนย์วิจัยลับชื่อ S4 ซึ่งเขาบอกว่าอยู่แถวแถว Area 51 นั่นแหละ งานของเขาคือทำวิทยาศาสตร์ย้อนกลับ หรือ reverse engineering ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวตั้ง 9 ลำเนี่ย คือเขาให้รายละเอียดที่แบบโหน่าทึ่งมาก ทั้งเรื่องแหล่งพลังงาน ที่บอกว่ามาจากธาตุที่ตอนนั้นยังไม่มีใครเจอชื่อ Element 115 ที่เขาบอกว่ามันเสถียรแล้วก็สร้างแรงโน้มถ่วงได้ แล้วเขาก็วาดรูปสเกจยานที่เรียกว่า Spot Model ออกมาให้ดูด้วย ถึงแม้ว่าตอนหลังจะมีคนตั้งคำถามเยอะแยะเลยเรื่องประวัติเขา ที่อ้างว่าจบ MIT จบ Caltech หรือทำงานที่ Los Alamos นะคะ แต่ต้องยอมรับจริง ๆ ว่าคำอ้างที่มันฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ มีรายละเอียดเยอะแยะของเขาน่ะ มันจุดจินตนาการคนได้แรงมาก กลายเป็นแบบเชื้อไฟชั้นดีเลยให้กับเรื่องเอเลี่ยนใน Area 51 ที่มันมีคนเชื่อๆกันอยู่แล้ว
นี่แหละครับประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือของบ๊อบลาซานี่แหละที่เป็นเรื่องสำคัญ ผมเห็นด้วยว่าเรื่องเล่าเขามันมีพลังจริง ๆ แต่พอเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงดูเนี่ยกลับเจอปัญหาเยอะเลยนะครับ มีคนไปค้นเยอะมาก ทั้งนักวิจัยอิสระ นักฟิสิกส์อย่างสแตนตันฟรีดแมนก็ไปค้น ไม่เจอหลักฐานเลยนะครับว่าลาซาเคยเรียนหรือจบจาก MIT หรือ Caltech จริง ส่วนที่ลอสอาลามอสเนี่ยโอเค มีบันทึกว่าเคยทำงานจริง แต่เป็นช่างเทคนิคของบริษัทรับเหมา ไม่ใช่นักฟิสิกส์ในโครงการลับแบบที่เขาอ้าง แล้วเรื่อง Element 115 อีกล่ะครับ ลาซาบอกว่ามันเสถียรสร้างแรงโน้มถ่วงได้ แต่พอปี 2003 นักวิทยาศาสตร์สังเคราะห์ธาตุมอสโคเวียมที่มีเลขอะตอม 115 ได้จริง ๆ เนี่ย กลับพบว่ามันไม่เสถียรอย่างแรงเลยครับ สลายตัวเร็วมากในเสี้ยววินาที ซึ่งมันขัดแย้งกับที่ลาซาพูดแบบชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้มันก็ทำให้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของเขาดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
อืม ค่ะ ก็ยอมรับค่ะว่ามีข้อโต้แย้งเรื่องประวัติ เรื่องข้อมูลวิทยาศาสตร์ของลาซาอย่างที่คุณว่ามาจริง ๆ นั่นแหละ แต่ในมุมของคนที่เขาเชื่อเรื่องลาซามากๆนะคะ เขาก็มีคำอธิบายเหมือนกัน คือลาซาเองก็อ้างว่ารัฐบาลพยายามลบประวัติเขา เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือปกปิดความจริง ซึ่งคำอธิบายแบบนี้มันยิ่งไปเสริมความเชื่อเรื่องการปกปิดครั้งใหญ่ให้ดูมีน้ำหนักขึ้นไปอีก ส่วนเรื่องธาตุ 115 นะคะ ถึงแม้มอสโคเวียมที่สังเคราะห์ได้ มันจะไม่เหมือนที่ลาซาบอกเป๊ะๆ แต่การที่ธาตุเลขนี้มันมีอยู่จริง ถูกค้นพบทีหลังเนี่ย ก็ถูกกลุ่มคนเชื่อเอาไปอ้างอยู่ดี ว่าเห็นไหมล่ะ ลาซาพูดถูกเรื่องธาตุ 115 มันก็แสดงให้เห็นว่าพอเรื่องเล่ามันทรงพลังมากๆ ฝังใจไปแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงที่มันขัดขัดกัน ก็อาจจะถูกบิดหรือตีความใหม่ให้มันเข้ากับที่เชื่อไปแล้วได้ สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือทำไมช่วงแรก ๆ รัฐบาลถึงไม่เคยออกมาปฏิเสธ หรือโต้แย้งเรื่องลาซาแบบจริง ๆ จัง ๆ เป็นระบบเลยล่ะคะ ปล่อยให้เรื่องมันดังไปตั้งหลายปี ความเงียบนี่แหละค่ะ ที่มันทำให้คนตีความไปต่างๆ นานาว่าแบบเออ หรือมันจริง หรือมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ความเงียบของรัฐบาลตอนนั้นนะครับ อาจจะมองได้ว่า เขาไม่อยากให้ราคาเรื่องที่เขาเห็นว่ามันไม่จริง หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เดิมก็ได้ คือปล่อยข่าวลือไป เบี่ยงเบนความสนใจจากกิจกรรมทางทหารที่เขายังทำอยู่ แต่ถ้าเรากลับมาดูคำอธิบายเรื่อง UFO อีกทีนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่า สมรรถนะของเครื่องบินทดสอบยุคนั้น โดยเฉพาะ A12 Oxcart ที่พัฒนาต่อจาก U2 เนี่ย บินเร็วกว่าเสียง 3 เท่า รูปทรงก็สามเหลี่ยมแปลกๆ มันอธิบายลักษณะ UFO ที่มีรายงานเข้ามาเยอะๆ ได้สมเหตุสมผลมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสูง แต่เรื่องเร็ว เรื่องรูปร่างที่ไม่คุ้นตาด้วย การอ้างอิงข้อมูลจากโปรเจกต์ Blue Book ที่บอกว่ารายงานส่วนใหญ่อธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเครื่องบินที่มนุษย์สร้าง โดยเฉพาะเครื่องบินทดสอบเนี่ย มันเป็นคำอธิบายที่มีหลักฐานจับต้องได้มากกว่าเรื่องยานอวกาศต่างดาวนะครับ
เข้าใจค่ะว่าเครื่องบินทดสอบมันอธิบายได้หลายเคสเลย แต่คำถามคือมันอธิบายได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ ขนาด Project Blue Book เองเขาก็ยอมรับนะคะว่ามันมีรายงานอยู่จำนวนหนึ่งที่ยังเป็นกรณีที่ระบุไม่ได้ หรือ unidentified อยู่ดี ถึงจะน้อยก็เถอะ แล้วรายงานหลังจากยุค A12 ล่ะคะ หรือรายงานที่เขาอธิบายลักษณะการบินที่มันดูแบบท้าทายฟิสิกส์มาก ๆ เช่นหักเลี้ยวเร็ว ๆ หรือเร่งความเร็วปุ๊บปั๊บแบบที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้ล่ะค่ะ การที่รัฐบาลสหรัฐเองตอนนี้หันมาใช้คำว่า UAP
หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ระบุไม่ได้ แล้วก็ตั้งหน่วยงานมาศึกษาจริงจังเนี่ย มันก็เหมือนยอมรับไกลๆหรือเปล่าคะว่ามันยังมีบางอย่างที่เขาก็ยังอธิบายไม่ได้ แล้วถ้ามันเป็นแค่เครื่องบินทดสอบทั้งหมดจริง ๆทำไมต้องปล่อยให้คนสับสน เชื่อเรื่องเอเลี่ยนกันมายาวนานขนาดนี้ทำไมไม่สื่อสารให้เคลียร์ๆไปเลยตั้งแต่แรกๆลดความหวาดระแวงของคนไปล่ะคะ
ประเด็นเรื่องการปกปิดข้อมูลนานๆนี่สำคัญครับ คือเราต้องไม่ลืมบริบทประวัติศาสตร์นะครับ ยุคสงครามเย็นเนี่ย การพัฒนาเทคโนโลยีทหารให้มันล้ำหน้ากว่าคู่แข่งอย่างโซเวียตเนี่ย มันคือความอยู่รอดของชาติเลยนะครับ การจะไปเปิดเผยข้อมูลเครื่องบินสอดแนม หรือเทคโนโลยี stealth ที่เริ่มทำตอนหลังเนี่ย มันอาจจะหมายถึงการเสียความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ไปเลย การรักษาความลับสุดยอดมันเลยจำเป็นมากๆครับ ถึงแม้จะดูเยอะไปหน่อยในสายตาคนยุคนี้ก็ตาม การใช้ข่าวลือ UFO เป็นเครื่องมือเบี่ยงเบนความสนใจ อาจจะดูไม่โปร่งใสนะ แต่ในมุมความมั่นคงมันก็เป็นกลยุทธ์ที่เข้าใจได้ และถึงแม้สงครามเย็นจะจบไปแล้วเนี่ย Area 51 ก็ยังเป็นศูนย์ทดสอบเทคโนโลยีทหารที่สำคัญอยู่ ทั้งโดรน ทั้งเทคโนโลยีอื่นๆที่ยังเป็นความลับ การรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากๆ มันก็ยังจำเป็นอยู่ ไม่ใช่เพราะมีเอเลี่ยน แต่เพราะมีเทคโนโลยีทหารที่ยังเปิดไม่ได้ครับ
อืมค่ะ ยอมรับเรื่องความจำเป็นในการรักษาความลับทางทหารยุคสงครามเย็นนะคะ แต่การปกปิดที่มันต่อเนื่องมานานมากหลายสิบปี ปฏิเสธว่าไม่มีฐานทัพนี้อยู่เลยจนถึงปี 2013 แล้วก็ท่าทีที่ไม่เคยชัดเจนกับคำถามข้อสงสัยต่างๆ เนี่ย มันส่งผลเสียมากกว่าผลดีในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนหรือเปล่าคะ มันสร้างบรรยากาศแบบไม่ไว้ใจกันอย่างแรงเลยทำให้คนจำนวนมากเชื่อฝังหัวไปแล้วว่า รัฐบาลต้องมีอะไรที่มันดำมืดกว่าแค่เรื่องเครื่องบินซ่อนอยู่แน่ๆ การเพิ่งจะมาเปิดเผยข้อมูลบางส่วนปี 2013 เนี่ย ซึ่งมันก็เกิดหลังมีคนกดดันเรียกร้องข้อมูลมานานมากแล้ว มันก็ถูกมองว่าช้าไปแล้วก็ไม่พอที่จะเคลียร์ข้อสงสัยทั้งหมดได้ การที่รัฐบาลไม่เคยจัดการกับเรื่องบ๊อบลาซาหรือทฤษฎีเอเลี่ยนแบบตรงๆในช่วงที่ควรทำเนี่ย มันก็ยิ่งเปิดช่องให้คนตีความไปในทางลบได้กว้างขึ้นไปอีกค่ะ
และคุณคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ Area 51 มันยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความลึกลับนอกโลกอยู่จนทุกวันนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่ก็มีข้อมูลเปิดเผยมาเยอะพอสมควรแล้ว ในมุมผมนะ อิทธิพลของวัฒนธรรมประชานิยมเนี่ยมีส่วนเยอะมากๆเลย หนังอย่าง Independence Day เนี่ยชัดเลย หรือซีรีส์ The X-Files เกม สารคดีต่างๆ คือมันตอกย้ำภาพจำของ Area 51 กับเอเลี่ยนซ้ำๆๆๆจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนยุคนี้ไปแล้ว บวกกับความสนใจเรื่องลี้ลับ เรื่องอวกาศ เรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลก ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้ว มันก็เลยง่ายที่ภาพจำนี้จะยังอยู่ ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วกิจกรรมที่นั่นมันจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีการบินการทหารก็ตามที
เห็นด้วยค่ะว่า Pop Culture มีส่วนสำคัญมาก แต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวค่ะ ตราบใดที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดแบบโปร่งใสจริง ๆ แล้วก็ตราบใดที่รัฐบาลเองก็ยังยอมรับว่ามีปรากฏการณ์ทางอากาศที่อธิบายไม่ได้หรือ UAP
เกิดขึ้นอยู่จริงแล้วก็กำลังศึกษาอยู่เนี่ย ความเชื่อมโยงระหว่าง Area 51 ซึ่งเป็นสถานที่ลับสุดยอด กับความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีนอกโลกมันก็จะยังอยู่ในสมการเสมอค่ะ ประวัติศาสตร์ของการปิดบังในอดีต บวกกับความไม่แน่นอนของปรากฏการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็พลังของเรื่องเล่าที่มันฝังรากลึกอย่างเรื่องบ๊อบลาซาเนี่ย มันทำให้ Area 51 กลายเป็นมากกว่าแค่ฐานทัพไปแล้วค่ะ มันคือตำนานร่วมสมัยที่สะท้อนทั้งความสงสัย ความหวัง ความกลัวของเราเกี่ยวกับจักรวาล แล้วก็สิ่งที่รัฐบาลอาจจะซ่อนไว้ การจะลบตำนานนี้ด้วยคำอธิบายทางทหารอย่างเดียว มันอาจจะยังไม่พอค่ะ
ครับ โดยสรุปนะครับ จากมุมมองและหลักฐานที่ผมเสนอมาเนี่ย ผมก็เห็นว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เอกสารที่เปิดเผยมาทางบริบทสงครามเย็น มันชี้ชัดว่า Area 51 เนี่ย ถูกสร้างและใช้งานเพื่อพัฒนาทดสอบเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยเป็นหลักเลย โดยเฉพาะเครื่องบินสอดแนม สเตล การเจอ UFO เยอะๆในอดีต ก็อธิบายได้สมเหตุสมผล ว่าเป็นเพราะเครื่องบินทดสอบพวกนี้ ส่วนตำนานเอเลี่ยนเนี่ยเป็นผลพลอยได้จากการต้องรักษาความลับสุดยอดในยุคนั้น แล้วก็ถูกขยายโดยวัฒนธรรมสมัยนิยม จนกลายเป็นภาพจำที่มันอาจจะบดบังความจริงทางประวัติศาสตร์ไปครับ
ขณะที่ดิฉันมองว่าถึงแม้คำอธิบายทางทหารจะมีเหตุผล มีหลักฐานในหลาย ๆ ส่วนนะคะ แต่ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของการปกปิด ความไม่โปร่งใส การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนของรัฐบาล บวกกับคำกล่าวอ้างที่มันทรงพลังมาก ๆ อย่างของบอบลาซา แล้วก็ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ตอกย้ำเรื่องเอเลี่ยนตลอดเวลารวมถึงการที่รัฐบาลเองก็ยังยอมรับว่ามี UAP ที่ยังอธิบายไม่ได้เนี่ย มันทำให้ความเชื่อความสงสัยว่า Area 51 อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกซ่อนอยู่ มันยังคงเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักค่ะแล้วก็ยากที่จะปัดทิ้งไปได้ง่าย ๆ ตราบใดที่ยังมีความลับ ความไม่แน่นอนอยู่คำถามมันก็จะยังอยู่ต่อไปค่ะ
เราคงเห็นตรงกันนะครับว่าเรื่องราวของ Area 51 นี่มันซับซ้อนมากจริง ๆ แล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยว ทั้งความจำเป็นเรื่องความลับทางทหารในอดีต แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสื่อวัฒนธรรมประชานิยม ได้เข้ามามีบทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ของที่นี่ไปเยอะมาก
ถูกต้องเลยค่ะ การจะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่ทั้งลึกลับทั้งดังขนาดนี้ มันต้องพิจารณาข้อมูล มุมมองจากหลาย ๆ ด้านอย่างรอบคอบเลยค่ะ แล้วก็ยังมีรายละเอียด มีแง่มุมอีกเยอะมากในข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ซึ่งผู้ฟังก็สามารถกลับไปค้นคว้าไปสำรวจเพิ่มเติม เพื่อสร้างข้อสรุปในแบบของตัวเองได้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้การแลกเปลี่ยนมุมมองของเราก็คงต้องจบลงตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายจะตัดสินว่าใครถูก ใครผิดหรือมุมมองไหนดีที่สุด แต่ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองให้เห็นถึงความหลากหลาย ความซับซ้อนของเรื่องราวเบื้องหลังชื่อ Area 51 ได้ชัดเจนมากขึ้นครับ